วกอะไรนะตะไคร้เครื่องเทศอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เริ่มเดือดแล้วหม้อนี้ร้อนดีเร็วดีจริงๆ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะน้องเอสสวัสดีค่ะเกือบลืมทักน้องเอส รอกินค่ะ รอบจบค่ะ รอกินตอนจบ ขอบคุณนะคะน้องดาน้องเอส แล้วก็ น้องหยานะคะ ใครมาอีกไหมเนาะจอดไว้เลยนะคะ หรือมีธุระอะไรก็ไปทำกันได้นะคะขอบคุณนะคะ thank you so much I love you นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราเอาเครื่องในนะคะ เครื่องในหมูนะคะที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะเราเอาลงไปตุ๋นอีกทีนะคะ ประมาณนี้เลย เพื่อ อันนี้จะเร็วมากเลยนะเนี่ย เราก็ตุ๋นไว้จนมันเปื่อยแล้วล่ะหอมน่ากินเนี่ยใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะตอนที่เรา เอาไป ต้มให้มันเปื่อยตอนแรกนะ เครื่องใน <laughs> เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ในระหว่างที่รอน้ำเดือดนี้เดี๋ยวจะไป เอาปลาไปลวกน้ำร้อนหน่อยนี่ ลวกให้มันเป็นชิ้นหน่อย อันนี้มันจะเละๆนะมันจะนิ่มๆมันเละๆเวลาทอดแล้วมันจะนั่นไงเดี๋ยวไป ลวกน้ำร้อนแป๊บหนึ่ง ลวกตรงนี้แหละ ข้างหลังเนี่ยในระหว่างนี้ก็ทำไปด้วยสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว หอมหอม นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ คนพเนจร คนพเนจรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเยอะมาก <laughs> ถ้วยหนึ่งอ่ะประมาณอันนี้ประมาณโลหนึ่ง อาจจะไม่ถึงดีเนาะเพราะว่า ซื้อเขามาเนาะ ให้เขาหยิบมาประมาณโลหนึ่ง ขอบคุณน้องดานะคะขอบคุณน้องเอสขอบคุณน้องหยาคนพเนจรยินดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะ เมนูอะไรครับวันนี้มาเป็นกำลังใจหมายเลข5ขอบคุณนะคะ มีเมนูต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บ นี่นะคะต้มแซ่บเครื่องในนะคะ ต้มแซ่บเครื่องในนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอา อันนี้ลงไป ตุ๋นเลยนะคะนี่นะคะต้มแซ่บเครื่องในนะคะ วันนี้เราทำสองอย่างพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำตั้งน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราก็ จะลวกปลานิดนึงเพื่อสะดวกในการทอดนะคะ ปลาเราจะทอดก่อนนะคะ ทอดให้มัน พอเหลืองๆหน่อยกรอบๆหน่อย มันคงไม่กรอบแล้วนะ <laughs> นี่นะคะ เครื่องในหอมมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ นะ ตั้งวงนะ <laughs> กับแก้มเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เปื่อยมากเท่าไหร่เอาแบบว่า <laughs> กินแบบละลายในปากเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ10 Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวมากินต้มแซ่บกันนะคะ ต้มแซ่บ สงสัยจะไม่ทันละมื้อกลางวัน เพราะว่าเราทำตอนเที่ยงเนาะฝ่าจะเสร็จเนาะ <laughs> เพื่อนๆบอกกินกันหมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปทำ ปลานะคะ เอาปลาไปลวกนิดนึง ลวกน้ำให้มันเป็นไอ้นี่นิดนึง ลวกน้ำสักน้อยหนึ่ง ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะ อันหม้อนี้เป็นต้มแซ่บนะคะ เราก็จะตุ๋นไว้ก่อนนะคะ ตุ๋นไว้ให้มันเปื่อย ก็พอดีเราทำเมนูที่สองเสร็จเราก็ มา